ฮะ ดังไฟติดนะครับแต่บ่ได้เมียผู้สาวกับบ่มีเด้อ อ้ายโสด นะเพื่อน
ฮิปฮอปปั่นเขา
จะกินทุกคนน่ะล่ะ
นี่ โอ้ปลาสดๆจากสระ
สระเลยครับ สระเทศบาล ตัวที่สองเราครับ สุดยอดวะ กินปลาเผากับเมียเพื่อน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้จะให้ร้ายใคร เนื้อหาในคลิปวิดีโอมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่น เรื่องลามก ดื่มสุรา ดูดบุหรี่ เป็นต้น บุคคลอายุต่ำกว่า 18 ปี ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด ท่านผู้ชมทุกท่านควรได้รับคำแนะนำ
ครับมื้อนี้ก็พบพ้อกันอีกเช่นเคยครับทีมงานมา มื้อนี้ครูบอมมายามได้มื้อนี้ ก็ไปซีดป่ามาได้ปลานิลมา2ตัวครับเสือมาเผาซูหมูกินมาเริ่มกันเลย
เด็ดขึ้นมาตะไคร้เต็มท้องเลยนะ
นะครับเมนูวันนี้ของเราก็คือปลาเผานะครับที่เราบอกไว้แม่นเหรอลืมว่าเจะของเบ้าอย่างเนี้ย นี่ปลาเผาครับ คือตัวละโล2ตัว
บ่อล้างบ้าน
ก็ยัดตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็หมักเกลือไว้นะครับอบเกลือไว้ อบเกลือไว้แล้วก็เราจะมา ดังไฟบ้านเขาเอื้นดังไฟแล้วหรือว่าก่อกองไฟนะก่อไฟ นี่ สูตรเร่งรัดนะครับ ในการก่อกองไฟคนมักดังไฟบติดเดี๋ยวดูนะครับ กระดาษทิชชู่เนี่ยฮะ ม้วน แบบนี้ม้วนเป็นก้อนแบบนี้นะกระดาษทิชชู่นะตามมา ดังไฟนะ กระดาษทิชชู่นะครับ เอ้าบ่มีน้ำมันเก่าติ
โทรหาใคร <laughs> เจ้าของ
คือ ตามจริงคือเราต้อง กระดาษทิชชู่เราเนี่ย ม้วนเป็นก้อนแล้วก็ เอาไปจุ่มใส่น้ำมันพืชเก่าที่เฮาทอดนะน้ำมันพืชเก่าแล้วก็เอามาดัง แล้วเราก็ต้องมีไม้อ่อยด้วย ไม้อ่อยไฟไม่บ่
มีแต่ไม่แกล้งขี่ครับ
แรปเปอร์แกะกระถินเนี่ยโอ้ฮิปฮอปแกะกระถินนะครับไม่ใช่แรปเปอร์ฮิปฮอปแกะกระถินนะครับ
ขี่ก็ตามขอบปุ่นครับ
กินกับตับครับเพื่อน มาครับฮิปฮอปดังไฟครับ นี่แล้วก็มีไม้อ่อยไม้อ่อยก็เป็นไม้ตะเกียบที่เราใช้แล้วจากการกินหมูกระทะกินอันนั้นแหละ เราก็อย่าทิ้งนะครับเก็บเอาไว้อ่อยไฟ เราใช้เป็นกระดาษทิชชู่นะ นี่เราก็วางไม้ลงไป ถ้าเราใส่น้ำมันนะ ไฟมันสิลุกแหง นี่ถ่านใส่ โอ้โหหูเข่าลั่น ติดปะเนาะ เปิดพัดลมทางใส่นะครับ เห็นไหมครับแป๊บเดียวติดครับนี่ เห็นป่ะ ไม่ได้ขิงใครได้แป๊บเดียวติดเลยเนี่ยคันมีน้ำมันเก้าแห้งติดเร็วกว่านี้ครับ เป็นไงเอา ฮะ ดังไฟติดนะครับแต่บ่ได้เมียผู้สาวกับบ่มีเด้อ อ้ายโสด อ้ายก็รอเนาะ
เป็นอย่างนี้อ่ะ
ไปรอเผาปลา
น้ำมันเรียก
เฮ้ย
บูดบ่
เส้นมันอันนั้น
เส้นมันอันมันขาดอะนะ
อืม
ตำข้าวปุ้นครับ ตำอยู่คุณบอม
ตำ
อ๋อ
ตำเบิดคืนนี่
ตอนนี้ไฟของเราก็ได้ที่แล้วนะครับมา เผาปลาเผาปลา มาเผาปลากัน นี่ คิดอะไรไม่ออกให้เผาปลาครับ โอ้โห เกลือช่ำๆ นี่ครับเกลือช่ำๆเลยครับ ใส่อีกนัวๆ เอา ขอเกาะรุดเหี้ยไปใช้บาทนี่ ดูเหมือนไฟอาจจะแรงไปนะครับ ถ้าไฟมันแรงนะ ไฟมันแรงก็ใส่น้ำแข็งลงไปครับ ใส่ขี้เถ้าไปด้วย ไฟแห้งไฟแห้งโทษ
เซเว่นมาพี่เก
ต่อ อย่างเลย
เก่ง
มาเดี๋ยวมารอดูตอนมันสุกกันนะครับ ตอนนี้ปลาเผาเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาเห็น โอ้โห ไม้เป็นชาโคเลยครับ ปลาเผาแล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดสูตรผมเอง เดี๋ยว ชิมน้ำจิ้มดูหน่อย Very good เหมาะมากแล้วก็มีผักสดด้วยนะฮะ ผักสด
เก็บของมากินเลย
มีสลัดมีนะ
เก็บของมากิน
ข้าวเหนียวด้วย
โอ้ย แล้ว ฮิปฮอปเฮากินข้าวเหนียวนะครับเอ็นจะได้แข็ง
จบจบ
มาชิมเอาครูบอมไอ้น้องครับ
ครับครับ
เอา มาชิมกัน
ชิมชิม
ซุปอยู่บ่
มันเป็นนางใส ยืนเอาบอก
เอออยู่เนาะ
ยังไงก็มี
ยืนไปบอก
เก้าอี้มันขาดเก้าอี้มันพังเรายังไม่ได้ซ่อม
เฮ้ยเดี๋ยว
อันนั้นน่ะบอก
ไม่พังนั่งอยู่
ตรงนี้ อืม
นั่งอยู่
นี่นะครับ ขาวโพลน
มานั่งที่กันละ
กิน
ไปนั่งใส
นั่งหาการคุณหน่อยโอ้
กินเลย
นั่งใกล้เมียกับบ่ได้ละ
อืม
ครับ เป็นแบบที่ว่า
เอาผักมาผัก
เดี๋ยวมันเป็นยังยื้อเอา
เดี๋ยวนะ
นี่ขาวโพลน
โอ้
อันนี้เนี่ยเอาอันนี้เอาออกก่อนอันนี้
เออ นี่
เอา
โอ้ยตามข้าวปุ้นของบริษัท
มันบังสนุกไอ้ต้องเลยยื้อเอายื้อเอาได้
เดี๋ยวเอา
เอา
ข้าวเหนียวครับ
เฮิปฮอปกินข้าวเหนียว กินให้เบิ่งเลยเพื่อน
ฮิปฮอปปั่นเขา
จะกินทุกคนน่ะล่ะ
นี่
ข้าวเหนียวแซ่บเจ้ามาแซ่บ
โอ้เขากูก็นึงเรื่องผู้สาวเลย ยับมาตูดมาไอ้ตูดมา
ท้องท้อง
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้กิน โอ้ข้าวใหม่เด้อ
เขาไม่หรือเขาไม่
ขอมา
เข้าใหม่
ถ้ายังไม่ได้กินข้าวใหม่เลยเดี๋ยวอัน
ยังไม่ได้ไป
ยังไม่ได้ซี
นี่ครับเข้าทางตรงนะครับ
อุ้ย
บอมเขาปะ
เออเอาครับก่อน ดูอยู่แล้ว
ยังฉ่ำ
อืม โอเค
ฉ่ำมาก
เขา ลองท้องลองท้อง ข้าวเหนียวครับ
เอาอย่างนี้นะ
เขาครับ
ครับ ครับคุณบอม
ครับ
เป็นไรครับน้ำจิ้มเป็นไง
น้ำจิ้มแซ่บครับ ผักกาดก็แซ่บ โอ้ปลาสดๆจากสระ
สระเลยครับ สระเทศบาล
เทศบาล
เนื้อขาวครับ ขาโบ๊ะ ปลาเผามาเด้อ เอาละครับตัวที่สองก็มาแล้ว
ตื่นตื่น
มีสะดุ้งมีสะดุ้ง
อาจารย์เก่งคนตื่นหี
คนตัวหยัง
คนตื่นหี
เปลี่ยนซื้อใหม่เนี่ยเปลี่ยนซื้อเพจใหม่
นี่ครับตัวที่สองครับขาวโพลนขาวโพลนมาชิมกัน มา อ่านมาไหม โอ้ย ไม่รุ่นติดเกมไม่รุ่นติดเกม มาครับนี่เนื้อขาวๆโบโบ๊ะบะบะ ขาวโบ๊ะบะ นะครับ กระรำ เอาไหม เอาไหมมากินบ่
ดีมาแล้ว เล็บปืนมากันละ
เล็บปืน
สิเอาหางไว้ให้
เอาอันนี้ ที่ไหนคืออ่างค่ะ
เก่ง สูตรเด็ด นี่อร่อย
ตัวนี้ปีมากินใช่ไหมเนี่ย
เกลือเกลือ
กรอบบ่
มันมีเกลือ
เพื่อนไปใส่แล้วว่าวันนี้
มากินจังสิบ่มากิน
แม่มากินเกลือ
เข้มๆนี่บ่
แม่ครับ
อร่อยเลยแหละ
หวานเจี๊ยบครับ ตัวที่สองเนื้อมันหวาน สดสดสดจากตลาด แล้วครับ
ครับผม
งานกระหวานน้ำ
แซ่บ
ไม่ลองเขากิน
อยู่
เอากินแน่
คุยแล้วมาไก่เนาะ
มาครับกิน
โอเคเจียวด้วยสัตว์ โอ้
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ มาเด้อกินปลา ตัวที่สองเราครับ สุดยอดวะ กินปลาเผากับเมียเพื่อน
อืม
จะบอกเราเนี้ย
อืม
ฮะอะไรนะ อะไรนะ
ไม่อยาก มันสิรู้ว่าอายมีเมีย
มันขึ้นมา
คนที่เขาติดตามช่องกูเขาก็ฮู้หมดแล้วล่ะอันเลย
มาได้ยินแล้วอ่ะ
มีคนติดตามทุกคนเหรอตอนนี้
พันกว่า1,200ครับ
อืม รายการในการแบบกำลัง
แต่ว่าชั่วโมงรับชมเรายังไม่ผ่านเกณฑ์เลย
มันต้องมี
ต้องขยันลงคลิปหน่อย ต้องหาจุดที่เป็นตัวของตัวเองและปัง นำเมียหมู่โซ่
บ่เคยเห็นว่ะ บ่เคยเห็น
มีคนหนึ่ง เมียบักเฟิร์ส
ออกกล้องเลย
ไม่เป็นไรตัดออกได้ เดี๋ยวไปเซ็นเซอร์คำพูดเอา มาครับโซน โซน
ชวน
เอาพี่
โอ้ยเบียร์ อีกปีหนึ่งแล้วเนาะ
ปีนึง
ปีหนึ่งได้กินดอเบียร์กันนะ
ปีกว่าค่ะ จะให้นมลูก
กินเลย
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับแล้วก็
มาแม่มาแม่
โอเคครับ
เธอมาเก่ง
บ๊ายบาย